มาครับ วันนี้เราจะมาเล่น map backdoor กันต่อนะครับผม เดี๋ยวรูมยังเล่นไม่จบเล่น backdoor อีกแล้ว โอเค อันนี้น้องชายผมคนเดิมนะครับ เขาจะพาผมเล่นแบบ backdoor นี้นะครับ เฮ้ย มีจับเวลาด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ มีทั้งหมดห้าสิบประตูเหรอ สีเขียวไปแล้วเดี๋ยวมันกลับมาอีกไหมเนี่ย น้องชายนำไปเลย เดี๋ยวพี่ชายจะตามน้องเอง <laughs> โอ้เสียงน่ากลัวมาก ไปไปไปเร็ว เรามีเวลาไม่มาก มาแล้ว เฮ้ย ตายเลย มันกลับมา เอาไว้ มาเอากุญแจไปเปิด backdoor กัน ไปต่อเมื่อกี้ตาย โอเค ไป ไปไปเลยเฮ้ย ติด เฮ้ย ไม่น่าใช่ แหมหลอกเราไปประตูอื่นได้นะน้องชาย <laughs> เร็ว ซาโตรุ สิบเจ็ด สี่หก ไม่ใช่ประตูนี้ ขวาไหม เฮ้ย มันมาแล้ว เอ้า อุ๊ย เกือบไม่ทัน มันอยู่นานไหม มันไม่ยอมไป โอเค ไปแล้ว อะไรเนี่ย เราเจอโอ้ย โห เจ็บ เจ็บมาก เฮ้ย โห เราต้องทำไงเนี่ย น้องชายผมหายไปแล้ว น้องชายอยู่ไหน โอเค เรามีเซรุ่มคู่ความจริง <laughs> ไปเร็ว มาแล้ว มาไหม ไป เดี๋ยวมันกลับมาอีกรอบไหม สีเขียว โอเค สีแดง สีเขียว ไป ต้องใช้น้ำเลย เอ้า โอ้เจ็บ มันอยู่ข้างหน้าเรา โอ้ยผมจะตายแล้ว โอเค เอ้าโดนอีกแล้ว โห เป็นแบบที่ยากมาก อุ้ย โอ้ ประตูดูด โอ้ย ผมตายอีกแล้ว โอ้ ดาบทะลุออกมาจากไอ้นี่เลย ประตูตู้เลยครับ น้องชายผม ดูว่าน้องผมจะไปถึงประตูไหน น้องผมเชี่ยวชาญมากครับ เฮ้ย ผมไปแล้ว ตัวเงาดำ โอ้โห แบบนี้ยากมากครับ เอาละ ห้องสามสิบห้าแล้ว แล้ว โอ้ อ๋อ มันจะหยุดหน้าแดงแล้วก็จะไปต่อนะครับ โอเค ไป ดูว่าน้องชายผมจะไปถึงไหนครับ มามาอีกแล้ว เฮ้ย แอป เร็ว มาแล้ว โอเค น้องผมบอกว่ามันมีปีศาจหมดสามตัวนะครับ คือประตูแล้วก็ตัวเมื่อกี้กับไอตัวที่มันเป็นเงาเหมือนคนนะครับ ไปเลยน้องชาย ห้องที่ยี่สิบแปดแล้ว เฮ้ย มันโผล่มา อยู่ข้างหน้า ตัวมันสูงมากเลย ยี่สิบห้าแล้ว เรามาถึงครึ่งทางครับ มาแล้ว มันตามหลังมาอีกแล้ว ไอ้เงาดำไปต่อครับ ที่ยี่สิบสามแล้ว น้องผมเขาจะรอดไหม ข้างบนหัวน้องผมน่าจะเป็นหลอดเลือดนะ ยี่สิบเอ็ดแล้ว มาแล้ว โอเค ไปต่อได้ ข้างหน้ามันยืนอีกแล้ว มาอีกแล้ว ลบ โอเค ห้องที่สิบเจ็ดแล้ว ใกล้แล้ว อีกสิบเจ็ดประตู ใกล้แล้ว มาอีกแล้ว เงาดำตามมาอีกแล้ว น้องผมชำนาญมากครับ จะจบได้ไหม ห้องเก้าแล้วใกล้แล้ว มันมาอีกแล้ว โอเค เอาละ ทุกอย่างรุมเร้ามากเลยครับ เจ็ดแล้ว ใกล้แล้วนะครับ หก ตัวนี้ห้าอยู่ไหน ใกล้แล้ว เอ้า น้องชายผมตายก่อนแล้วเนี่ย อ่าจบเลยครับ <laughs> ประตูที่สี่ โอเคเราจบกันที่ประตูที่สี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ